อราจะต้อนะวันหนึ่งขาดท <c oughs> ั้งรถเลยเขาเจอกับบคุคด้เดี่ยวดอกวม,มีแต่รถมีแต่คนรถหลดมันคือเบื้องพี่น้องลาสูงพี่น้องลาสูงโอ้ตัวสิงเขาลาย อันนี้ไปตามทางเียก็บ่มีปัญหาเลยเนาะ ก็จะผูกผาขาวแต่ก่อนวม่เนะว่อได้มานี่เกือบสองปีละก็เลยเปลี่ยนแปลง เออะะสือผมยังใลตามทางแถ่นี้เลยเนาะ